วันนี้จะพามาดูรังชันโรงนะครับ ที่เลี้ยงเอาไว้มีอยู่2รัง รังล่างเป็นรังเปล่านะครับยังไม่ได้ขยายเอาลงมาวางไว้ แต่ว่ารังบนเนี่ยรังบน มีตัวชันโรงค่อนข้างจะเยอะละแต่ว่า โดนไอ้พวกมดดำพวกเนี้ย เนี่ย เดี๋ยว จะไม่ติดอยู่ไหนนี่ไอ้พวกมดดำเนี้ยวันก่อนมาเป็นฝูงใหญ่เลยครับ ขึ้นมาจากทางนี้ฮะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็เข้าไปในรัง กว่าจะเห็นก็ไม่รู้มันกินไปเท่าไหร่แล้ว ก็เลยเอาสเปรย์เอาน้ำสันไลอะไรพวกเนี้ย ใส่สเปรย์ฉีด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  แต่ว่าโชคดีผมเห็นยัง วิ่ง ยังมีผึ้งเข้าผึ้งออกอยู่ คิดว่าก็ เดี๋ยวดูอาการก่อนว่าจะรอดไหมดูสักเดือนหนึ่ง ถ้ามันยังอยู่ก็ แสดงว่ายังโอเคเนี่ยครับเนี่ยไอ้มดพวกเนี้ยอยู่ข้างล่างรังเลยเดี๋ยวจะหาสเปรย์อะไรมาฉีดหน่อย